จากยุคฟองสบู่แตกปี 40 ได้สร้างความล้มเหลวให้กับผู้คนมากมายหลายอาชีพ จากคนรวยก็กลับกลายเป็นคนจนในชั่วข้ามคืน หลายคนล้มหายตายจากอำลาวงการโลกธุรกิจไปเลย หลายคนหันเหแปรเปลี่ยนอาชีพตามศักยภาพ เช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว จนประสบความสำเร็จจากดินที่ดี เชิญรับชมและรับฟังได้ใน ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน เซียนผักนักสู้แห่งเขาใหญ่
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับทีมงานของเรายังคงเกาะติดอยู่กับความเปลี่ยนแปลงจากดินที่ดีจากคนที่ประสบความสำเร็จด้วยนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือแปลงผักดอกกระหล่ำขนาดใหญ่นะครับในพื้นที่อำเภอปากช่อง ซึ่งเกษตรกรที่ผมจะมาพูดคุยด้วยในวันนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นคนแรกๆเลยครับที่เข้ามาบุกเบิกวงการผักในพื้นที่แห่งนี้ เพราะโดยปกติแล้วใน10 กว่าปีที่ผ่านมาผักเหล่านี้จะถูกปลูกในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกหรือจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในแถบพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่นะครับ แต่เกษตรกรท่านนี้ได้ค้นพบ จุดที่ได้เปรียบในพื้นที่แถบภาคเหนือก็คือ 1. สภาพอากาศที่นี่ครับเรียกได้ว่าเย็นตลอดเกือบทั้งปีเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และเขื่อนลำตะคอง 2. เขาได้ค้นพบว่าดินที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์และยังเป็นดินที่ดีอยู่ และ 3. ในพื้นที่อำเภอปากช่องนั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับซึ่งเป็นแหล่งรับซื้อผักขนาดใหญ่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ รายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ โลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันนี้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผลดีที่เกิดขึ้นก็มีมากมายมหาศาลแต่ผลเสียก็ตามมาเป็นเงาไม่ทิ้งกัน โดยเฉพาะโลกของธุรกิจด้วยแล้วต้องแข่งขันกันทุกนาทีเพราะความเสี่ยงมีอยู่รอบตัว หลายคนสนุกสนานกับเม็ดเงินที่ได้จากโลกของธุรกิจ แต่ก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่เบื่อหน่ายและเหน็ดเหนื่อยกับสังคมของการแข่งแย่งแบบนั้น จำเริญวิรุณตั้งตระกูลหรือป้าจำเริญชาวสวนผักนักสู้แห่งเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาผู้บุกเบิกวงการผักคนแรกๆของอำเภอปากช่องจนเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว ในอดีตนั้นเขาเคยทำธุรกิจมาหลายอย่างในกรุงเทพมหานคร เรียกได้ว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูเลยในขณะนั้น จนวันหนึ่งยุคของฟองสบู่แตกก็เกิดขึ้นซึ่งเป็นเหมือนฝันร้ายที่ใครๆก็ไม่เคยลืม ธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเจ็บตัวล้มหมอนนอนเสื่อไปตามๆกัน จากจุดนี้เองได้ทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องสู้รบกันโดยไม่รู้จบ ความมั่นคงก็คือความไม่แน่นอนเอาซะเลย เขาครุ่นคิดอยู่พอสมควรว่าอาชีพการทำธุรกิจนั้นไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตของเขาต้องการแต่เสียงที่เรียกร้องอยู่ในหัวใจตลอดเวลากลับเป็นโลกของเกษตรโลกของธรรมชาติ
การทำธุรกิจในกรุงเทพเนี่ยนะ มันดีจริงแต่มันก็มีขึ้นมีลง
อืม
ถ้าเราความคิดของเราเนี่ยถ้าเกิดเรามาคิดว่ามาทำการเกษตรเนี่ย มันอาจจะมีความยั่งยืนที่มากกว่า
อืม
โดยเราเอาเกษตรยุคใหม่เข้ามาใช้
อืม แต่ในสมัยนั้นนี่ใครๆก็มองว่าอาชีพเกษตรมันเป็นอาชีพที่มีแต่ความยากจนนะป้า ทำไมป้าถึงกล้าตัดสินใจ
มันก็พูดยากนะไอ้เรื่องการเกษตรเนี่ยแต่เพราะว่า คนอาจจะ ไม่ได้รับความรู้เรื่องการเกษตรแบบเต็มรูปแบบมากกว่า
อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเรามาพัฒนาตัวเอง แล้วก็มา ปูพื้นฐานกันกับ ไอ้วงการเกษตรเนี่ย
อืม
มันเป็นการเกษตรเนี่ยมันคือเป็นอาหารที่ต้องเลี้ยงคนตลอดไป
ก็คือต้องกินทุกวัน
ต้องกินทุกวันมันไม่ใช่ว่า
อืม
อย่างถ้าทำธุรกิจเนี่ยบางครั้งขายได้หรือขายไม่ได้มันก็ขายไม่ได้ก็แย่
อืม
ขายได้ก็ดี
อืม
ถูกไหม
อืมแล้วช่วงแรกที่เข้ามาทำนี่ ป้านี่เข้ามาทำอะไรปลูกอะไร
คือตอนนั้นก็ไม่เคยได้รู้เรื่องอะ
อืม
<coughs> ไอ้การเกษตรตอนจริงๆเรารู้ตั้งแต่เด็ก
อืม
ใช่ไหมว่าปลูกผัก ก็เลยเอาไอ้ความคิดจาก ตรงครอบครัวนะ
อืม
ก็มาทำ ปลูกผักเพราะอย่างอื่นทำไม่เป็น
อืม
คือมีความรู้เล็กน้อย
อืม
แล้วเราก็มาทำ
แต่ก็คือเราใช้วิธีการคิดที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเกษตรกรในสมัยนั้น
ใช่
แตกต่างยังไง
คือ คำว่าเกษตรกรจนๆเขาดูถูกเมื่อไหร่ก็จน
อืม อืม
แต่ถ้าเรามองในแง่นี่ว่า เรามองเป็นธุรกิจ การปลูกพืชเนี่ย
อืม
เราต้องรู้การตลาด ต้องรู้การผลิต
อืม
ต้นทุนทุกอย่าง การเกษตร แต่ละท่านที่เขาทำมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้มองต้นทุนคือทำไปเรื่อยๆเหลือก็เอาแต่ส่วนมากก็ที่ก็หลุด
อืม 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 อืม
อย่างนี้แหละ
อืม แล้วในการปลูกผักไหมครับ มันปลูกยากไหมในความเป็นจริงแล้ว อืม
จริงๆหลักมันไม่มีอะไรมากมายมีอยู่3ข้อเอง
อืม
นะข้อ1ผักชนิดนี้เนี่ยมันต้องการน้ำมากน้ำน้อยตอนไหน
อืม
ศัตรูมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วมันชอบทานอาหารอะไร
อืม
ก็เหมือนการเลี้ยงเด็กแหละแค่3ข้อนี้ก็จบเกษตรแล้ว
ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องเอาใจใส่กับมันให้รู้ว่ามันต้องการอะไร
ครับมันต้องการอะไร ช่วงไหนที่มันต้องการน้ำ
อืม
ช่วงไหนที่มันไม่ต้องการน้ำ
อืม
แต่มันไม่ต้องการน้ำมันไม่มีหรอก
อืม
แต่ต้องการน้ำน้อยน้ำมาก
อืมแล้วทำไมป้าถึงเลือกพื้นที่ที่อำเภอปากช่องในการมา
อากาศเนี่ย
อืม
มันใกล้จาก กรุงเทพ การขนส่งไอ้ พืชผลทางเกษตรเนี่ยเข้าไปจำหน่ายในกรุงเทพมันใกล้
เพราะผมรู้สึกว่าในสมัยก่อนในยุคนั้นเนี่ย ที่ปากช่องเขาไม่ได้ปลูกผักเลยครับ
ครับไม่ได้
เขาก็มีแต่นู่นเลยเหนือเพชรบูรณ์ขึ้นไปนะใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าไอ้ ปากช่องเนี่ยบรรยากาศมันคล้ายๆกับเหนือ
อืม
แต่จะเย็นน้อยกว่าแต่ว่า อากาศไม่เคยร้อนมากไอ้ แมลงเกิดมันก็น้อยกว่าเพราะอากาศร้อนเนี่ย
อืม
แมลงมันก็ไข่ได้มากกว่าไง
แล้วเรื่องของทิศทางลมในแต่ละเดือนนี้เราต้องสังเกตไหม
ต้องเนี่ย
มันเพราะอะไรครับลมมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ลมถ้าเป็นลมตะวันตกมันคือลมแรง
อืม
ใช่ไหม มันก็จะไม่มีฝนอยู่ช่วงหนึ่งแต่ถ้าลมตะวันออกลมใต้ ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย มันก็จะเกิดฝนเราต้องดูให้ได้ออกด้วย
จากความได้เปรียบทั้งเรื่องสภาพอากาศ เรื่องระยะทางขนส่ง และเรื่องดินที่มีคุณภาพนี้ จึงทำให้เขาตัดสินใจ เลือกพื้นที่อำเภอปากช่อง เป็นอาณาจักรผักสู้ชีวิต
ดินเนี่ยมีความสำคัญกับการปลูกผักไหมครับ
มี เพราะดินบางอย่างเนี่ยมันต้องดูด้วยว่า ดินดำดินแดงดินเหลืองอะไรเงี้ยดินไหนที่มันมีธาตุอาหารที่มากกว่า
อืม อืม
คือถ้าดินที่มันมีธาตุอาหารที่มากกว่าเนี่ยเราก็จะต้นทุนต่ำลง
อืม
ไม่ต้องบำรุงดินมาก
อืม
แล้วอย่างปากช่องเนี่ยอากาศมันก็ช่วยด้วยเพราะตอนกลางคืนจะเย็น
อืม
กลางวันจะร้อนไม่มาก
ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่ายังมีเกษตรกรหลายคนที่เขาปลูกผักอย่างเงี้ยแต่เขาเจ๊งประสบปัญหาขาดทุนเนี่ยมันเพราะอะไร
เรื่องการตลาดมากกว่า
ยังไงครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การทำผักเนี่ยมันก็ต้อง ด้านคุณภาพด้วย
อืม
ไม่ใช่เราทำแต่ปริมาณออกไป แล้วคุณภาพมันก็ไม่ได้
คุณภาพก็คือหมายถึงความสวยของผัก
ความสวยแล้วก็ต้องปลอดภัยจากสารพิษด้วย
อืม
เพราะว่าไอ้ปลอดสารพิษมันไม่มีหรอก
อืม
มันต้องปลอดภัยจากสารพิษ
อืม
คือเราต้องดูแลผู้บริโภคด้วยไง
อืม
ว่าไม่ใช่ไปกินไปแล้ว <laughs> ผักเราเป็นมะเร็งเงี้ย
อืม
มันก็ไม่นิยมพอคนไม่นิยมกินก็คือผักชนิดเนี่ยอย่างดอกกระหล่ำเนี้ย
อืม
ใช่ไหม เขาบอกว่าฉีดยาเยอะ พอกินแล้วเป็นมะเร็งเงี้ย
อืม
นะเวลาขายเนี่ย มันก็ดังดังดังตรงที่เป็นมะเร็งมันก็ขายไม่ค่อยออก มันก็คนก็ กินน้อยลงแต่ถ้ามีคุณภาพปุ๊บ
อืม
ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วย คนก็นิยมกินกันก็คือ ปริมาณการ ขายแล้วก็ได้มากขึ้น
อืม
ราคาก็จะดีขึ้น
อืมแล้วเห็นว่าในการปลูกผักเนี่ย เราต้องมีการคาดการณ์ราคาในอนาคต ด้วยหมายถึงอย่างเช่น
ต้องมองเลย
อืม
<coughs> เหมือนกับ เกษตรกรไทยเนี่ย เหมือนกับไอ้ช้างขี้ขี้ตามช้าง
อืม
ของไหนดีก็ทำตามกันไป
อืม
แล้วก็ออกมาล้นตลาด
อืมราคาก็ถูก
ราคาก็ถูก
อืม
ถูกไหม ถ้าอย่างดอกกระหล่ำตอนนี้มันนี่เป็นหน้าร้อนปกติ ดอกกระหล่ำเนี่ยก็จะทำหน้าหนาว
อืม
คือในฤดูกาลนี่เราทำนอกฤดูกาลมันก็ได้ราคา เพราะการผลิตมันจะน้อยลง
อืม อืมในตลาดมีน้อยว่างั้น
น้อย
อื
demand supply นะ
ม อืมก็สอดคล้องกับทฤษฎี demand supply เลย
ครับ
ความต้องการซื้อแต่ว่าผลผลิตมันออกมาไม่เพียงพอเนี่ยราคาจะสูง
สูง
อืม
ก็เหมือนกับข้าวนั่นแหละ
ครับ
ลองน้ำท่วมหมดเนี่ยข้าวมันก็แพง
อืม
ใช่ไหม
อืมครับ แล้วหลังจากที่ป้าลงมาใช้ดินที่ดีลงมาใช้ทอสนี่มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างที่เราสังเกตเห็น
คือที่ลองใช้เนี่ย มันจะพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะต้านทานโรคได้สูงกว่า แล้วก็ต้านทาน แมลงได้สูงกว่า
อืม
ผลดีเขา
แล้วผลผลิตที่ได้นี่น้ำหนักหรือความสวยเป็นยังไงบ้าง
มันจะได้มากขึ้นจากเดิม
อืม
คือปกติเราก็ทำดีอยู่แล้วนะแต่พอใส่ของเขาเนี่ย
อืม
มันก็เพิ่ม ปริมาณได้ประมาณสัก 10-20% ปลดเกษียณนะ มันได้เงินเดือนจากรัฐบาลเมื่อไหร่ก็คงจะเลิกแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> ผลผลิตมันได้มากขึ้นนั่นคือกำไร
กำไรก็มากขึ้น
ครับ
เรื่องราวของเกษตรกรคนสู้ชีวิต คนสู้วิกฤต ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เชิญรับชมและรับฟังทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนเซียนผักนักสู้แห่งเขาใหญ่ได้ในตอนต่อไป